สวัสดีครับผมก็มาครับผมมา นานๆมากินข้าวร่วมทีมแบบนี้นะครับผมไม่ได้ลงคลิปกินข้าวนานแล้ว วันนี้ก็เป็น วันแรกที่ ลงคลิปหลังจากห่างหายไป สองสามปีเนาะวันนี้ก็มา กินข้าว กับเพื่อนร่วมงานนะครับผมก็วันนี้ก็มีเพื่อนฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผมมีเพื่อนฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผม มิสเตอร์มาโลน how are you?
Uh, fine.
Fine. กับผู้บ่าวหนองบัวมาแล้วนี่ครับผู้บ่าวหนองบัวครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้ห่างหายไปโดนไม่ได้กินฮอต เอฟ ซี แฟนคลับบ่ ฮะถามหาหลายอยู่เด้
อืมฮอด
กินฮอตโอ้ยมื้อนี้เมนู เหมือนเดิมครับผมเมนูส้มตำผู้บ่าวหนองบัวครับผมแล้วก็ทอดทอดปลาซาดีนปลาซาดีนเป็นเอ่อที่เขาทำปลากระป๋องครับผมมาทอดปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนอร่อยนะครับผมแล้วก็ ไส้กรอก เอ่อ ไส้กรอกถุงแรปนะครับผม แล้วก็เอ่อ
คือกรอกหมู
แกงอ่อมไก่ใส่มะกะโตน แล้วก็อาหารฟิลิปปินส์มานี่นี่นะครับผมทอดไส้กรอกฟิลิปปินส์นะครับผม ฟิลิปปินส์เขาชอบกินส้มตำวันไหนตำส้มนี่เป็นมื้อไหนมื้อไหนตำส้มนี่ เอ่อ มาโลนวัดเอ่อเต็ด good or not papaya papaya
This one, this one good.
good นะ
Good pak, good pakpak papaya.
good ปักปัก
<laughs>
วันไหนมีส้มตำเขากินข้าวหมดหม้อเลยนะครับผม
Spicy. It's good.
แล้วก็มีเฮียเหมยครับผมเฮียเหมยเออไม่ได้เจอหน้านานเลย
ครับ เขา
นี่ครับเฮียเหมยครับผม เฮียเหมยไม่ได้เห็นหน้านาน
อืมแล้วพี่น้องอืม
กินข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้มา
แต่เพื่อเก่าละ
อืม วันนี้เป็นเมนูข้าวเจ้าเนาะ ทอดปลาขี้ก้างปลาสลิด กับส้มตำ มันนี่ลงคลิปสนานเลย วันนี้ก็ สักหน่อยนะครับผม ใส่ใส่กรอก
บักกะตุน
ใส่กรอกไปกันนะ ครับ
กินได้กินได้
แกงไก่ใส่หมักตวนฝีมือผู้บ่าวน้องบัวนะครับมา ชิมดูไม่ได้ชิมนานแล้วรสชาติผู้บ่าวน้องบัว อืม
ใส่น้ำปลาแดกคือเก่าละ
ไหนทั้งบ้านเฮา
ผมมันแซ่บ
น้ำท่วมดิ
โคราชตอนนี้ก็น้ำท่วมเนาะ เมืองไทยน้ำท่วม เสียบพี่น้อง ครับผมมา อันนี้เป็นปลาซาดีนนะครับผมยก ก็ทอดเผื่อเอ่อ ตอนเย็นก็ตื่นบ่ายสามไปทำงานเนาะครับเรากินเหลือก็ห่อข้าวนะครับผมไม่ได้ กับข้าวเราไม่ได้ทิ้งนะ
นี่เนี่ย
ปลาซาดีน อินเดียชอบมาแกงนะอินเดียชอบมาแกงเพราะว่าเป็นปลาเนื้ออ่อน กิโลหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบบาทบ้านเราเนาะ ถูกกว่าทุกปลา
มันหลายมันเลยถือ
อืม
หลายเลย
อืม
อืม
มัน
อิ่มไส้กรอกดู
ยังออกกำลังกายน้ำหนัก มันรู้สึก
ก้างก็เป็นก้างอ่อนเนี่ยบริก้างแก่เลย
อืม
อย่างมันติดความ
อืม จ้ะ ปลานี่หมกหม้ออร่อยอ่ะ ทำปลาร้าก็อร่อย ต้มต้มยำก็อร่อยอ่ะเป็นเป็นเนื้อมันมันมันมากเลย ลองไก่จับ พอรสชาติแบบบ้านห้องบ้านๆสมัยก่อนเนาะ แต่นอกหน้ามันก็ยัง แกงแซ่บแบบนี้แหละ
ใช้เรื่องกระตุ้น
อืม แต่ก่อนเขาเรียกฮอทดอกเนาะ
ครับลุงครับลุง
ฮอทดอกฮอทดอก ชอบส้มตำผู้บ่าวหนองบัวตำที่ไรหมดหม้อทุกทีในบอกกอบ ผู้บ่าวหนองบัวตำที่ไรหมดหม้อทุกที
เดี๋ยวตอนมันเยอะ
อืมเอาเรื่อง
คือแต่บอกว่า ตัวมันพอดีเหรอ
ครับเท่าไหร่ครับสวัสดีครับ